สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาคัดทุเรียนให้ลูกศิษย์ที่รักนะครับ นักร้องชื่อดังของประเทศไทยหญิงลี ศรีจุมพลนะครับ ลูกนี้นะครับ ประมาณ 5 ถึง 6 กิโลกรัมนะครับ ลูกนี้จะเอาไปฝากหญิงลีนะครับ <laughs> หญิงลีบอกอาจารย์ส่งมาให้หนูเนี่ย เอาลูกเดียวก่อนว่าท่านนะครับ ต้นนี้มี 3 ลูกนะหญิงลีเด้อ สอง สามนะครับ ประมาณ 5 ถึง 6 กิโลกรัมนะครับ 5 ถึง 6 กิโลกรัมต่อลูก ต้นทิศเหนือกันอีกนะครับ ต้นนี้มีประมาณ 12 ลูกนะครับ ขนาดไซส์เดียวกันคือประมาณ 4 ถึง 5-6 กิโลกรัมนะครับ ขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้ แล้วต้นทิศเหนือกันอีกนะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเดียวกันนะครับ ประมาณ 5 ถึง 7 นะครับ กิโลกรัม 5 ถึง 7 ลูกนี้ก็ประมาณขนาดเดียวกันนะ 5 ถึง 7 ต้นนี้มีแค่ 3 ลูกนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากคลิปนี้มดเอก ถ้าหญิงลียังไม่ดูคลิปก็บอกอาจารย์สุทัศน์เอาคลิปมาให้ดูเด้อนะครับ ขนาดนี้นะครับ ถ้าจะหญิงลีจะสั่งทั้งหมด 3 ต้นนี้ แล้วก็บอกมานะครับ เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ และแฟนคลับได้ชิมทุเรียนภูเขาไฟ บ้านซำบันได หมู่ที่ 10 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่อาจารย์อยู่สวนครับตอนนี้ เมื่อวานนี้ออกไปเกือบ 3 ตันครับ วันนี้พัก วันที่ 15 ออกอีกประมาณ 4 ตันนะครับ เอา 3 ต้นนี้เนาะนะครับ ต้นนี้ก็สูสีกันนะครับ นะครับ ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 7 ลูกนะครับ ต้นนี้ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวส่งคลิปให้หญิงลีและมดเอก มดเอกดูไว้นะ ถ้าพี่หญิงลีติดธุระอะไรก็ดูแลแทนพี่หญิงลีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กลับบ้านจะไปแวะที่รีสอร์ท สวัสดีครับ